ใสใช้แล้วตึงนะครับอ่า
ตบแล้วฉายใช้ต่อยังฉายตบแล้วใสใช้แล้วตึง
ใช้ใสครับพี่ นะครับ
นะคะก็คือว่าตัวนี้เห็นดังมากนะคะตามโซเชียลเน็ตเวิร์กใช่แล้วค่ะ
ดังมากในอินเทอร์เน็ตใช่ครับอินสตาแกรมแล้วก็ดาราใช้เยอะมากๆนะครับ
อาทิเช่นนิดนึงดาราคนไหนบ้างคะที่เขา
คนแรกเลยครับเรียกว่าสวยเลยรู้จักกันทุกคนแน่นอนครับใครเอ่ย
วุ้นเส้น
วีเจวุ้นเส้นนะครับรู้จักกันไหมฮะรู้จักอยู่แล้วนะครับ
รู้จักค่ะ
มีวีเจวุ้นเส้น
มีใครอีกคะมีใครอีกคะ
คุณพอลล่า
คุณพอลล่าเทเลอร์คุณแม่ลูกหนึ่งหน้าเด้งมากเลย
นะครับเป็นคุณแม่ยังสวยอยู่เลยนะครับเด้งมากๆนะครับคุณพิมพ์พิมพ์ซาซ่า
คุณพิมพ์ซาซ่า
อ่า มีคุณไอซ์ด้วยนะครับ
อ่าคุณไอซ์นะคะ
อ่าคุณไอซ์
แล้วก็นี่เลยหญิงแย้
หญิงแย้ครับพริตตี้พันล้านก็ใช้
นะคะ พิตตี้พันล้านก็ใช้กันนะคะ
โอ้โหแล้วก็อีกมากมายเยอะมากๆใครครับ
และเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกคนหนึ่งน้องตั๊กเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราจะลง
โอ้โห
จะใช้
ขอบคุณมากๆนะครับ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราบอกว่าซื้อผลิตภัณฑ์ไปแล้วเพราะว่าดังมากคือแบบว่าทนกับกระแสไม่ไหวแล้วจริงๆทำไมมันดังขนาดนี้ตั๊กเลยจัดไปสองกระปุกเลย
ครับ ก็เรียกได้ว่า จัดไปสองเลยนะครับ
เออเพราะวันนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆ
ถูกต้องครับปกติครับราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้พิเศษในงานครับ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
แวะมาชมแวะมาสอบถามแวะมาคุยกันได้ที่บูธของเรานะครับ
อ่ะต้องสอบถามนิดนึงว่าทำไมมันถึงดังมันถึงดีแล้วมันใช้ยังไงทำมาจากอะไรคะ
ครับใช่เลยครับสำหรับตัวนี้นะครับบางคนดูหน้าผมนะครับอาจจะสงสัยว่ามึงใช้แล้วหรือยังนะครับก็อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าใช้แล้วนะครับแต่ว่าเพิ่มว่า
ว่า ใช้แล้วคือแต่ก่อนแย่กว่านี้
ต้น ต้นทุนเราสูงนะครับเราผ่านสมรภูมิเรียกว่าผ่านสงครามโลกมาใช่
มาเยอะ อ๋อ
เราก็ต้นทุนสูงอันนี้คือดีขึ้นแล้วนะครับขอให้ดูหน้าพิตตี้ของบูธเรานะ
ดีขึ้นนะคะ ค่ะก็คือว่าเราใช้แล้วดีขึ้น
ครับผมใช่ครับก็ดีมากๆเลยนะครับคือครีม
นะคะจึงอยากบอกต่อ
snail white เนี่ย
ค่ะ
บางคนรู้จักกันในนามของครีมหอยขาวนะครับฟังดูแปลกๆนะ
หอยขาว หอยก็ขาว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือใช้แล้วหน้ามันขาวนะครับก็
อ๋อ ก็คือแต่ว่ามันมีส่วนผสมของเมือกหอยทาก
เรียกว่า ถูกต้องครับอ่ามีเมื่อหอยทากก็
เออ
เรียกว่าครีมหอยขาว
ครีมหอยขาวรับรองค่ะว่าทุกคนจะจำแม่นมาก
นะครับ ใช่ถูกต้องครับแล้วก็
พอๆกับลูกอมนมโตเลยค่ะพี่
<laughs> นะฮะ สำหรับครีมหอยขาวหรือ snail white ของเราเราเรียกว่า
ค่ะ
snail white แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะแปลกๆนะฮะ
ค่ะ เอาโอเคเอา snail white ค่ะพี่
ครีม snail white ของเรานะครับสกัดมาจากหอยทากพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับชื่อว่าพันธุ์ฮีลิกซ์นะครับจาก
ยีริกมาจากพระประแดง
ไม่ใช่ครับเกาหลีครับพี่
มาจากเกาหลี
ใกล้ไปครับพระประแดง
อ๋อเราอันนี้เป็นเรียกว่าเราสกัดมาจากหอยทากไม่ใช่
ใช่ครับมันไม่ใช่หอยทากไม่ใช่หอยแครงไม่ใช่หอยอะไรพวกนั้นที่เรา
ไม่ใช่ เป็น เป็นหอยทากที่มีตระกูล
มีตระกูลเรียกว่าไฮโซว่าเถอะ
มาจากเกาหลีนะคะ
นะครับสกัดออกมาให้ได้เมือกที่มีคุณภาพนะครับเอามาทำครีมของเรา
ค่ะ เอามาทำกินไม่ได้ก็บอกว่าวิธีใช้ก็ง่ายๆเลยก็คือต้องตบก่อน
นะครับอ่ะ อ่ะลองสาธิตตบให้ดู
อย่าให้น้องเขาตบแล้วกันค่ะ
นะครับ อ่า
อ่า
นะครับตบแล้วใสใช้แล้วตึงตบยังไงอ่าลองดู
ไหนลองตบมันครีมเนื้อครีมมันจะเป็นอย่างนี้นะตบแล้วก็จะยืดยืด
นะครับนี่ครับมันเมือกหอยทากเลยเห็นไหมฮะ
เหมือนเลยแล้วอย่างนี้มันจะซึม ซาบเข้าได้ดีไหมอะคะ
ซึมซาบเขาได้รวดเร็วมากนะครับพอเราตบ
รวดเร็วก็คือตบไปอย่างนี้เรื่อยๆ
อ่าตบเรื่อยๆตบเรื่อยๆตบเรื่อยๆอย่าตบแรงมากนะครับ
พอตบตบไปสักพักหน้าเราจะบวม
เดี๋ยวจะช้ำ <laughs> เรียกว่าตบพอสมควรพอเดี๋ยวช้ำนะฮะ
นะคะ อ๋อโอเคเอาเบาๆนะคะ หรือไม่แบบว่าอยากทาให้แฟนซื้อไปฝากแฟนที่บ้าน
นะครับแขน
อยากตบมันมานานแล้ว
บอกว่าเดี๋ยวฉันทาทาครีมให้
อ๋อไม่ แนะนำตบเลยค่ะ
ตบเบาๆพอนะครับพองามนะครับเนี่ยแล้วก็ซึมครีมจะซึมเข้าสู่ผิวได้
ตบเบาๆนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวเลย
ง่ายมากๆนะครับสำหรับซึมแล้วครับ
อันนี้ซึมแล้วนะคะอันนี้ไม่เป็นเมือกแล้ว
ใช่
คือเบาๆนี่เป็นเคล็ดลับ
ถูกต้องครับ
ดูมันมีอะไรอะไรอ่ะ
ทาเช้าและก่อนนอนครับใช้แทนครีมบำรุงได้เลย
เช้าแล้วก่อนนอน ทานครีมบำรุงได้เลยหรือว่าใช้ควบคู่กับของคุณที่คุณใช้อยู่แล้วปกติ
นะครับ แทนความ ถูกต้องครับใช่ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวสำหรับ บางคนสงสัยว่าครีม Snail White เนี่ยคุณสมบัติคืออะไรผมพูดง่ายๆเลยท่องไว้นะครับช่วยให้ผิวขาวหน้าใสรูขุมขนเล็กรอยดำจางผิวเนียนละเอียดเปล่งใสมีออร่าครับผม
ไม่แต่ อะไรอีกทีได้ไหมคะพี่
ช่วย
อ๋อ
ทันไหมครับก็นี่คุณสมบัติของ Snail White เราครับนะครับก็
ให้รอบเดียว ค่ะ
ช่วยให้ผิวขาวหน้าใสรูขุมขนเล็กน้อยดำดำจางผิวเนียนละเอียดเปล่งใสมีออร่าครับ
ชอบตรงรูเล็กก็รู
รูขุมขนครับพี่
ขนเล็ก
ครับรูขุมขนเล็ก
โอ้วันดีตรงนี้จริงๆนะคะอย่าลืมนะคะครีมที่บอกว่าเซเลบริตี้เมืองไทยใช้กันเยอะที่สุดเลยตอนนี้นะคะดังมากในอินสตาแกรมใครไม่รู้จักดิเชยมากๆกับ
นะครับ
Snail White ของเราวันนี้ราคาพิเศษสุดจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบในงาน
เก้าสิบบาทเท่านั้นครับฝากอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
นะครับเข้ามาพูดคุยนะครับทดลองผลิตภัณฑ์ได้ฟรีเลยที่บูธเรานะครับแล้วก็
ค่ะ
นะครับ
ทดลองตบกันได้ฟรี
ถูกต้องครับไม่ได้ตบผมนะครับตบตบตัวเองนะครับ
เออตบตัวเองนะคะ
ลองใช้นะครับแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมครับสำหรับข้อมูลของ Snail White ครีมหอยขาวตบแล้วใสใช้แล้วตึงนะครับเข้าไปได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท snail white ดอท เน็ต นะครับ
โอเค
ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ได้เลยนะคะต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับครีมของ Snail White ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืม